สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็มีคลิป สั้นๆนะแนะนำกันเกี่ยวกับตัวเลขหวยลาวนะครับวันที่ยี่สิบสาม นะครับวันพฤหัสเนาะ ก็ งวดที่ผ่านมาก็สูตร เดินต่อนะแต่เป็นเป็นมาข้างล่างนะครับสูตรเดินต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับหวยลาวเนาะ แต่ว่า มามาล่างสามงวดซ้อนเนี่ย ก็มาบน แล้วก็ มาบนสองงวด นะแล้วก็กลับมาล่างใหม่นะ งวดที่แล้วเจ็ดแปดก็ปังๆกันไปนะ อ่าเนี่ยสถิติก็ บน แล้วก็มาล่างสามงวด แล้วก็ข้ามมาบนใหม่ งวดนี้ ให้ตามเลขล่างนะครับให้ตามเลขล่างนะ สูตรนี้ก็ประมาณนี้สูตรเดิมนะแคปหน้าจอไป คิดว่าน่าจะเป็นเลขล่างนะครับ เด่นที่สุดก็คือเลขเก้านะครับเลขเก้า สำหรับเลขล่างเนาะ อ่ะ แอดก็ ไม่บอกกล่าวมากมายนะอ่าสูตรคำนวณไว้แล้วแต่ว่า สรุปให้เลยแล้วกันสำหรับหวยลาวนะครับไม่มากความ สูตรบน บนให้รูดไปที่เลขสอง รูดสองนะถ้ามาหลักร้อยก็ ก็หากันไป <laughs> นะแต่คิดว่าน่าจะมาหลักสิบหลักหน่วยนะครับ รูดสองไปให้ตัวเดียวรูดสอง ทีนี้ก็จับคู่ชุดเด่นที่สุดก็สี่คู่ชุดนะ สองศูนย์ สอง สาม สอง หก สอง เก้านะครับ ก็ไม่แน่เก้าอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ เน้นที่สุดก็คือสองศูนย์กับสองเก้านะ อ่ามาร์คสีไว้ให้สักหน่อยนะ จะได้เห็นชัดๆ นี่ มาร์ค พอประมาณพอเนาะ สองศูนย์กับสองเก้านะเน้นแต่ว่าอันนี้ก็ทิ้งไม่ได้ สี่ชุดเอง นะครับจับสามตัวนะ เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองเก้านะครับ นี่ อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์สองก็ได้เจ็ดเก้าสองก็ได้นะ เพราะว่าแอดก็ หรือจะมาโต๊ดก็ได้นะครับสามตัวโต๊ดก็ได้นะไม่ได้ปักหลัก ส่วนตัวกันกันนี้ให้เน้นล่างนะครับ สูตรเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับเจ็ดเก้า หกเก้าแล้วก็ศูนย์เก้านะครับนี่ นี่ หกเก้า ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า อ่า หนึ่งเก้ากับแปดเก้าก็ระวังนะแต่ว่าแอด ดูแล้วมันไม่เด่นนะครับไม่เด่น ก็เลยจับมาให้แค่นี้นะครับ นี่ <coughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับ ลาวพัฒนา นะ ให้รูดสอง รูดสองบนนะครับ อ่ารูด รูดเก้าถ้าใครชอบรูดนะนะรูดเก้าล่าง นะ อันนี้ก็ รูดเก้า ล่างบน นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเก้ามาหลักร้อยน่ะ ก็ มันก็จะเป็นบนด้วยนะเก้าแทน เก้าแทนเจ็ดได้นะครับ เก้าแทนเจ็ดได้นะ สมมติว่าถ้า เก้ามาหลักร้อยเจ็ดก็จะไม่ไม่มาเนาะก็จะเป็น เก้า สองศูนย์นะ แล้วก็เก้า สองเก้า อันนี้คือ เขียนให้ดูตัว เผื่อใครจะกันสามตัวบนนะ ถ้าสี่ตัวก็ แต่ถ้าเก้า มาหลักสิบล่างก็จะเป็น เจ็ดมาแทนเนาะ อ่า มันก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูถ้าสี่ตัวเนาะ สี่ตัว สี่ตัว อ่า ใครชอบสี่ตัวแอดแอดชอบอยู่ จัดให้สี่ตัวนะ คิดว่า เก้าเนี่ย คิดว่าเก้าน่าจะมาหลักสิบ ล่างนะ เก้าเจ็ด สองเก้า เนี่ย อันนี้คือ สี่ตัวนะชอบสี่ตัวแบบนี้ นี่ ลองดูนะใครถ้าใคร จะนำไปใช้ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเข้ามาใหม่ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ แชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้กันเผื่อโชคดีร่วมกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ